เฮ้ย เฮ้ย แกะ ยืนอะไรอยู่นี้ นี่แน่ นี่แน่ อ้าว ตีไม่โดน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว mod กันนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่ต้องทำสิ่งแรกก็คือปิดเสียงนิดนึงครับ ฟึบ สักประมาณเท่านี้ครับ พอแล้วครับ เสียงดังอยู่ไหมครับ แค่นี้พอแล้วครับ mod นี้ก็ชื่อว่า mod The Plant นะครับ The Plants ก็จะเพิ่มต้นไม้มานะครับ เป็นต้นไม้แบบประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราต้องมีคือ Oak Sapling นะครับ ให้เราเอามา craft ในโต๊ะ craft หรือ Crafting Table นั่นเองนะครับ อย่างเช่นเจ้าต้นเพชรละกันครับ สมมติว่าเจ้าต้นเพชรไม่ต้องสมมติด้วยวะ นี่นะครับ ต้นเหล็ก อยู่ไหนวะ หายเฉย ไม่รู้นะครับ นี่น่าจะเป็นบั๊กของมอดเนี่ยครับ ก็ต้องมีโบนมิลหรือผงกระดูกมาด้วยนะครับ อยู่ไหน อุ้ย โผล่มา มอดนี้ก็ไม่สามารถใช้ขวานทุบได้นะครับ ต้นไม้เพชร เช่นเนี่ยครับ ทุบได้แต่ไม่ได้ของนะครับ คุณต้องใช้ นี่ครับ พิกเซลครับ มันเลียนแบบมาจากบล็อกเพชรเลยครับ แต่คุณทุบคุณจะไม่ได้บล็อกเพชรครับ คุณก็จะได้มาเป็นแบบ อยู่ไหนครับ แบบนี้ครับ ต้นไม้มันชื่อว่าอะไรเนี่ย เมเดไอราเดได ไดเมดไดแมนอะไรสักอย่างครับ ก็ให้คุณเอาเข้ามา ขอทุบ หลายๆต้นไม้หลายๆสายพันธุ์ก่อนครับ เดี๋ยวจะดูว่า มันทำอะไรได้นะครับ ทุบแค่ตรงที่ขวางพอแล้วครับ จุดอื่นไม่ต้องครบครับ ก็อย่างต่อไปนะครับ ต้นไม้เหล็ก ไม้เหล็กรีวิวไปยังวะ ไม่รู้นะครับ ช่างมัน ก็ไม่ต้องไปสนนะครับ ก็คราฟได้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ใช้ oak sapling กับ ผง redstone ครับ อันนี้ใช้ oak sapling กับ gold นั่นเองครับ gold ingot นี่ใช้ oak sapling กับ iron ingot นี่ใช้ oak sapling กับ diamond ครับ จากนั้นก็ให้เข้าเตาเผานะครับ แล้วก็ให้คุณเอานี่ใส่แล้วก็ใส่ถ่านนะครับ มันก็จะแปรรูปให้คุณให้กลายเป็น ใส่ไปเยอะเลยแล้วกันครับ ก็จะได้เพชรมานะครับ นี่ ถือว่าเจ๋งอยู่นะครับ ต้นไม้ ถามว่ามันคุ้มไหม ผมคิดว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 เสียเพชรไป8อันคุ้มไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ต้นเพชรอยู่ไหนวะครับ ไม่ใช่ครับ ก็ไม่รู้แล้วครับอยู่ไหนจะนับจำนวนให้ดูอย่างนั้นเอาใหม่ก็ได้ครับ ครั้งนี้ไม่หายครับ แล้วก็วาง ก็คุ้มไหมนะครับ เสีย8อัน ได้นี่มากี่ก้อนครับ 3 4 5 ได้มา5ก้อน ก็ถือว่าไม่คุ้มนะครับ ก็แนะนำก็อย่าปลูกแล้วครับ นอกจากคนที่ อยากได้เอาไว้ประดับก็ปลูกไปครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ครั้งนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย